เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนยูฮูยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mobile Legends นั่นเองนะฮะ หลังจากห่างหายจากการ cast เกมไปนานก็กลับมาอยู่กันในช่วงของเราครับกับ Hello Game แล้วก็ไหนๆก็เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ และเราไม่เคย cast เกมนี้เลย นั่นก็คือเกม Mobile Legends <laughs> สำหรับในการเปิดประเดิมครั้งแรกในครั้งนี้นะครับก็เท่ากับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนยิงมันยิงมันเลย ยิงจะกล้าเลยจะเพื่อนจ๋าทำนี้นะขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับตัวนี้นะครับนะมีชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะลืมฟารามิสนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นั้นก็คือโอ้เออเออเออเดี๋ยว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 เฮ้ยจะมาหืออือเถิงเอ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 ยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะก็คือเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะใครใครต้องการความช่วยเหลือเลนล่างฉันไปไม่ได้เออหลงหลังจากที่ห่างหายไปนะฮะก็เพิ่งได้กลับมาเล่นแล้วก็อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าป่วยอยู่ยังไม่หายเลยทุกคนสำหรับฉันนั้นมีนามว่าฟารามิซึ่งตัวนี้นะครับนะก็คือเป็นผู้ดูแลวิญญาณ skill หนึ่งของเขานี่ก็คือการ buff เมื่อกี้นะครับเมื่อเรากดนะครับเราจะกลายมาเป็นวิญญาณชั่วขณะแล้วเมื่อเราไปชนเขาเนี่ยเราก็จะได้โซ่ล่ามวิญญาณไว้แล้วก็กระชากเขามาได้เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนอันที่สองคือ เอ โอ อี ก็คือการทำความเสียหายเป็นมุมกว้างแบบนี้เลยทุกคนป้ามโอ้ยยิงเจ็บจริงๆเลยนะมิยะอืมยิงมันเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการเองเธอไม่ต้องห่วงเลยนะฉันจะไม่ห่วงได้ยังไงก็ฉันโดนยิงอยู่เนี่ยยิงยิงแต่กำอุ๊ยนั่นแหละ นี่ล็อกไว้แล้วก็ดึงมาทุกคนอย่างนี้นะครับเป็นต้น อืมโอ้ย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 อย่าอย่าอืมอืมจะเริ่มมาตายเลยไม่ได้ ล็อกแล้วดึงกระชากวิญญาณ <laughs> เอากลับบ้านแป๊บอ้าวสวัสดีพ่อหนุ่มหัวเพชรเป็นไงบ้างอ้าวแล้วทำไมไม่เดินเลยนะโอ้เพื่อนฟาร์มสวัสดีจ้ะเพื่อนฟาร์มเดี๋ยวสวัสดีเดินทางดีๆอุ้ยคาริของเราโดนยักษ์ตัวใหญ่ลุมกระทืบสวัสดีพ่อยักษ์มานี่ อือ อ้าวอ้าวตายแล้วฉัน ช่วยด้วย นี่ ulti ulti สำหรับนี้ก็คือเมื่อใช้ปุ๊บเราจะไม่ตายนะฮะ <laughs> เมื่อใช้แล้วเราจะเป็นอมตะชั่วขณะนะครับแต่ในระหว่างนั้นกอบโกยเลือดมาให้ได้เยอะที่สุดตี ตีเพิ่งสามนาทีได้ป้อมหนึ่งแล้วง่ายดายเลยขนาดนี้ไปช่วยที่อื่นได้แล้วทีนี้มันนี่ มันนี่อืมเราเป็น support เราต้องตายเพื่อเพื่อน แล้วตายจริงๆจะช่วยเลนไหนก่อนดีเอาเลนเลนกลางก่อนเลนกลางก่อนเพราะเลนกลางแตกแล้วเดินยากแต่เลนบนก็อหังการดีสวัสดีมิยะ มานี่ อ้าวตายแล้วดึงไม่มาดึงไม่มาเขินฆ่าแม่ง <laughs> เมื่อกี้ฉันเห็นนะว่าเธอดึงไม่โดนอ่ะเฮ้ยทำเป็นไม่เห็นได้ปะล่ะเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้ปะล่ะนะได้ปะล่ะมานี่มานี่เพื่อนตามมานี่นี่มาช่วยฉันหน่อยแล้วเนี่ยฉันอยู่ตรงกลางเนี่ยกำลังไปเจ๊อุ้ยบ่นจริงเลย มาแล้ว โอ้ไม่โดนเว้ยคือนี่นะทำอะไรไม่ได้เลยอ่าเจ๊พูดนี้หนูไม่ช่วยนะหนูไม่ช่วยนะครั้งหน้าหนูไม่ช่วยนะเออแค่พูดเล่นๆนะพูดเล่นแต่ตีหน้าเจ๊เอาจริงไงหนูไม่เชื่อเจ๊หรอกอืมตีเรียบร้อยอืมจะไปไหนมาดิมานี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอืมโอ้โหมันดึงจะขนจะหลุดเลยเจ๊ก็จะบ่วงเดียวเลยไม่ห่วงสังขารอนาคตอนามัยคนที่อยู่ในวงจะต้องไม่ตายรวมถึงฉันด้วยว้ายฉันตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลย ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไม่ช่วยแล้วนะไปแล้วอุ้ยไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วถอยไปถอยถอยบอกให้ถอย มานี่ จะฉุดกระชากลากดึงจะหน่อย ตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไปอืม ตีป้อมไปตีป้อมไปแล้วก็มานี่ทั้งหมดเลยอืมโดนฉุดกระชากลากดึงไปสิ ยังไง ยังไง เอาอย่าเออเอายังไงมิยา ฉุดกระชากลากดึงพุ่งไปเลยล่ะอุ๊ยอยากเล่นด้วยจังเลยมันนี่อีอ้าวไม่ได้คิวเลย อืมไม่ต้องค่ะมานี่เลยค่ะ เบาได้เบาเพื่อนเพื่อนเบาได้เบาเบาได้เบานะเพื่อนนะเบาได้เบาอ่ะ อันตี เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้ย โอ้ยอยู่ว่างๆก็เคลียร์คลิปไม่มีอะไรทำก็เคลียร์คลิปกดไลค์ให้เพื่อนไปถึงเวลาที่เรานั้นจะขึ้นบ้านเขาเสียทีตีไปตีไปตีได้ทีละแปะอุ้ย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 คิดดีๆที่จะตามฉันมานะจ๊ะอ้าวหนีฉันไปทำไมล่ะเพคะ สนใจที่จะมาเล่นจ้ำจี้มะเขือปอแปะกับหนูไหมเพคะว้ายไม่ตายไม่ตายแต่ก็เกือบจะเลี้ยงไม่โตเหมือนกันเอาเพื่อนเพื่อนไปช่วยกันหน่อยแล้วเออนั่นแหละอุ้ยสวยงามพระรามสิบสองอ้าวตายมาทีไรไม่เคยอยู่ในวงบาทากับเขาสักทีตีอะตีอ่ะนั่นไงวงบาทามาแล้วไหมล่ะนี่อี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 แน่จริงก็กระเดิดเข้ามาที่จ้าแม่ยาหยีอย่าจะต้องพุ่งเข้าไปจับนะ อย่าฉันทำอย่างนั้นเลยฉันขอร้องฉันไม่กล้าฉันกลัว หวาดกลัวโอ้กลัวตายไวกลิกนี่ไงมาแล้วจับดึงนี่ฉุดกระชากลากดึงขนหวัดดีจ้า แม่หญิงอืมเออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวเดี๋ยวไส้เดี๋ยวพุงตีแป๊บอือเกือบจะไม่รอด แล้วก็ชนะ อีกครั้ง <laughs> กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการไหมคะเขาเพิ่งรีแรงไปนะคะแรงอยู่ master อยู่เลยค่ะแต่ใดๆคือ <laughs> ชนะก็เป็นไงกันบ้างนะครับนะหลังจากที่ห่างกันไปนานกลับมาแล้วเราทุกคนชอบเกมนี้กันหรือเปล่าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็หากว่าชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับมีหลายตัวเลยที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็คือมีเต็มเลยเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าค่อยกลับมาเล่นกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับครั้งต่อไปฉันเป็น สวัสดีค่ะเตะเลย